คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน ซึ่งในวันนี้มีการเซตฉากยิ่งใหญ่อลังการ เพื่อถ่ายทำฉากซ้อมเคนโดระหว่างทาเคชิโอนิสึกะ ที่รับบทโดยมาริโอเมาเรอร์และริวโอนิสึกะ ที่รับบทโดยณเดชน์โคกิมิยะ
3 2มันตีหัวมันตีท้องอ่ะไปโอตีท้อง 4 3 2
คุณพระณเดชน์จะเสียงสูงไปไหนคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดาวเคียงเดือน ซึ่งเมื่อมาถึงกอง เจ๊ก็สัมผัสได้ทันทีว่าน้ำตาลกำลังมีปัญหา
ทำให้ฉันต้องแต่งงานคุณจักร ลูกพี่ลูกน้อง เอามา เจ็บสักนิดเลยใช่ไหมไม่เจ็บเลย
ปวดขา
เป็นนางเอกเอาไม่ได้
ปวดขา
เป็นนางเอกเอาไม่ได้
ไม่ใช่ปัญหากับกองถ่าย แต่เป็นปัญหากับรองเท้าส้นสูง และเพื่อให้การถ่ายทำดำเนินไปอย่างราบรื่น น้ำตาล จึงต้องหาวิธีแก้เมื่อยเอาเอง
อยู่กับคุณจักรพันธ์หรือเปล่า
เมื่อกี้ใครขออะไร
คุณอยู่กับจักรพันธ์ท้ายเลย
แต่ว่าใครนั่งโต๊ะนี้
แผนร้าย ใช่ปะล่ะ
มือคนแก่
ฟินมากเลยค่ะตอนนี้
โธ่ แม่คุณเอ้ยพยายามทุกวิถีทางทีเดียวเชีย แอะน้ำตาลคะ นี่ถ้าเกิดมาสูงยาวเขาดีแบบเจ๊น้ำตาลคงไม่ต้องมาเจ็บปวดเพราะส้นสูงทำพิษแบบนี้หรอกค่ะนะอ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 ัง
ทำไมชีวิตฉันรันทด
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทน แม้แทบขาดใจ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่น้ำตาลทนรับความเจ็บปวดจากรองเท้าส้นสูงไม่ไหว น้ำตาลนั้นสายจึงตัดสินใจสะบัดบ๊อบใส่รองเท้าส้นสูง ขอถอดรองเท้าเข้าฉากกันเลยดีฝ่า
เมื่อยมั้ย ทุกคนเลยใช่ไหม
ส่วนคนอื่นๆที่ร่วมเข้าฉากนั้น ก็พร้อมใจสะบัดบ๊อบใส่ส้นสูงเหมือนกัน เกิดเป็นหญิง แท้จริงมันแสนลำบากนะคะคุณนะอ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 ัง
เกิดเป็นผู้หญิง แท้จริงมันแสนจะลำบาก